สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้มีอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการขายทีมเล็กน้อยครับนำมาฝากกันนะครับ เรื่องราวในตลาดซื้อขายครับกับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็ผู้รักษาประตูที่แฟนๆหลายคนอาจจะต้องการอยู่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือข่าวภายในสโมสรกับการ comeback ของนักเตะที่บาดเจ็บไปนะครับ และตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นได้ในเกมเจอวูฟแฮมตันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปวันนี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ก็ ขอบคุณด้วยนะครับกับทางโครงการดีๆอย่าง You Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care ครับเหนือกว่าความใส่ใจคือการเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ SUZUKI SWIFT GL NEXT NEXT to the edge ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านอาหารทะเลครับ ที่ดูบอลกับแนทยืนยันและการันตีว่าอร่อยจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ขอบคุณด้วยนะครับ กับร้าน SEA Bangkok นะครับ ที่ซอยทองหล่อ 21 นะครับ คิดถึงร้านอาหารทะเลอร่อยๆนะครับ คิดถึงร้าน SEA Bangkok นะครับ ก็มีหลายเมนูมาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูผัดซีซอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ปลากระพงนึ่งมะนาวอร่อยๆแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่หมึกใครเป็นสายหมึกนะครับ นี่คือหมึกหอมย่างถ่าน ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ผมไปกินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเมนูไหนเลยครับ เพราะว่าอร่อยทุกเมนูการันตียืนยันว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็เหมือนกับคุณไปกินอาหารทะเลที่ร้านอาหารริมทะเล แต่ว่านี่คืออยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับ ฉะนั้นใครที่อยู่แถบทองหล่อเอกมัยหรือว่าอยู่ในเมืองนะครับ search ได้เลยครับที่ map ของคุณนะครับ ที่ร้าน SEA Bangkok search SEA เว้นวรรคแล้วก็ BANGKOK นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกับร้าน SEA Bangkok นะครับ ผมต้องแจ้งแฟนช่องแฟนเพจ เบื้องต้นนะครับว่า ในส่วนของ 5 ทีปีศาจแดงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ อัดนะครับ การ พูดของผมนะครับ เล่าข่าวกันไปแบบรวดเดียวเลย มันจะไม่ได้มีขั้นตอนในการตัดต่อเหมือนกับ 5 ทีปีศาจแดงทุกคลิปที่ผ่านมา สาเหตุก็คือแอดปอนะครับ ที่เป็น Art Director แล้วก็เป็นสายตัดต่อของเราเนี่ยติดโควิดนะครับ แล้วตอนนี้อาการ ยังหนักอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องลุยเดี่ยวนะครับ จัดการเนื้อหาให้ได้มากที่สุด โดยที่ทำหน้าที่ในการอัปเดตข่าวให้กับแฟนเพจแฟนช่องได้รับทราบ ฉะนั้นการนำเสนอในวันนี้ในคลิปนะครับ ก็จะไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ อาจจะดูแปลกตาไปนะครับ แต่ว่าเนื้อหาก็จะนำมาให้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ ไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนนะฮะ เริ่มกันที่เรื่องราวของ Wout Weghorst นะครับ ผมสรุปให้สั้นๆจาก รายงานของชาร์ลอตดังเกอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier 2นะครับจาก Times ซึ่ง ดังเกอร์ก็พูดถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ จริงๆเรียกว่าสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่ใช่สินะครับต้องเรียกว่าเป็น โอกาสในการซื้อขาดวาลเวกฮอสนะครับซึ่ง พี่โย่งเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าตัวของพี่โย่งเองเนี่ย คือเขาชอบในการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วแล้วเขารู้ว่าพักหลังๆเนี่ยโอกาสการลงเล่นเขาลดน้อยลงไปนะครับอาจจะด้วยยิงประตูพักหลังได้น้อยลงฟอร์มอาจจะ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเขาก็รู้นะครับแต่ว่า พี่โย่งบอกว่าเมื่อตัวเขารู้ครับว่าโอกาสของเขาเนี่ยน้อยลง นะครับมันก็ต้องมาว่ากันถึงเรื่องอนาคตนะครับซึ่งโอเคแหละชาร์ลอตดังเกอร์ก็บอกว่าณตอนนี้ การพูดคุยระหว่างตัวแทนของวาเวกฮอสกับสโมสรเนี่ยยังเป็นไปในเชิงบวกนะครับแต่ว่าพี่โย่งก็ให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าถ้าสโมสรต้องการที่จะเก็บเขาไว้เนี่ย นะครับตัวเขาเนี่ยก็ต้องการรู้ครับว่าสุดท้ายเนี่ย สโมสรจะวาง position เขาหรือวาง สถานะเขาไว้แบบไหน นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะตัวหลักนักเตะที่ rotation บ้างหรือว่านักเตะ backup นะครับหรือว่านักเตะกองหนุนนะก็คือไม่ค่อยได้ลงหรอกต้องรอตัวจริงเจ็บหมดก่อนถึงจะได้เล่นอะไรแบบเนี้ย นะครับมันยังไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของสถานะว่าสุดท้ายเนี่ยเวกฮอสจะ ถูกซื้อขาดไหมนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ตามรายงานของชาร์ลอตดังเกอร์ก็คือ ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีครับการเจรจาทุกอย่างนะครับยังเป็นไปในเชิงบวกนะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดาบิด DKR นะครับซึ่ง ล่าสุดมีการยืนยันนะครับจาก 2 ผู้สื่อข่าวระดับสูงครับไม่ว่าจะเป็น Paul Hurst tier 1จาก Times นะครับแล้วก็ Mike McGrath tier 2จาก Telegraph นะครับทั้ง 2 สื่อครับรายงานตรงกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วดาบิด DKR นั้น ก็ตกลงที่จะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับแต่ว่ารายละเอียดในเรื่องของสัญญาเนี่ยยัง มีไม่เยอะครับอันนี้อาจจะต้องรอผู้สื่อข่าวระดับสูง สายอื่นอย่างเช่นลอรี่วิทเวลจาก The Athletic tier 1ไซมอนสโตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องรอกลุ่มนี้เขารายงานเข้ามาเพิ่มแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดย์โอเคที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ทั้งแม็กกราดแล้วก็เฮิร์สเนี่ยรายงานตรงกันก็คือเดย์จะลดค่าเหนื่อยลงส่วนถ้าสมมุติว่าฟอร์มดีหรือว่าผลงานดีเก็บ clean sheet ได้อะไรแบบนี้ก็จะมีโบนัสให้มาครับก็คือจะเป็นโบนัสเพิ่มมาถ้าสมมุติว่านักเตะฟอร์มดี ทีนี้ค่าเหนื่อยเนี่ย นะครับ มีการยืนยันจากทั้งเฮิร์สแล้วก็แมกกราดว่ามันจะลดลงแน่ๆแต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่าจะลดลงไปขนาดไหนและสิ่งสำคัญที่ มีการรายงานตรงกันนะครับก็คือไม่ได้มีการการันตีมือหนึ่งนะครับให้กับ ดาบิด เดเคอา นะครับฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ยูไนเต็ดจะซื้อผู้รักษาประตูเข้ามาเพิ่มนะครับในช่วงของตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับและยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับจากแมกกราดมานะครับว่าณตอนนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับกำลังจะมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่และพวกเขาก็มีข่าวกับผู้รักษาประตูชาวดัชอย่างมาร์คเฟลคเคนนะครับ ถามว่าเบรนท์ฟอร์ดไปเล็งประตูคนใหม่เกี่ยวอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าเกี่ยวครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับดาวิดรายาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนอยู่ นะครับฉะนั้นถ้าเบรนท์ฟอร์ดไปเล็งประตูคนใหม่อย่างมาร์คเฟลคเคนเนี่ยมันก็จะส่งผล นะครับต่อดีลของรายานะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันว่าตอนนี้ยูไนเต็ดกำลัง เจรจาดีลของรายากับตัวแทนอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้คือเราคาดเดากันแต่ว่าที่แน่ๆคือยูไนเต็ดตกเป็นข่าว กับการดึงผู้รักษาประตูเข้ามา ใหม่นะครับซึ่งอาจจะมาแย่งตำแหน่งกับ DKR ในฤดูกาลหน้า หรืออาจจะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับอันนี้ไม่มีใครทราบนะครับแต่2ชื่อที่มีเข้ามาก็คือรายาจากเบรนท์ฟอร์ดและอีกคนก็คือดิโอโก คอสตาครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของ FC ปอร์โตนะครับซึ่งสำหรับดิโอโกคอสตาเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ล่าสุดจากดิโอโกดาโลครับเพราะว่าดาโลกับคอสตาเนี่ยก็เป็น โปรตุเกสเหมือนกันเรื่องนี้เนี่ยดาโลก็ให้ความเห็นนะครับว่าเฮ้ย คุณมองดิโอโกคอสตายังไงบ้าง นะครับ ดาโลก็บอกว่า คอสตาเนี่ยทำได้ดีมากกับ FC ปอร์โตนะครับแสดงให้เห็นชัดเลยว่าโห นี่คือประตูที่มันแบบแตกต่างออกไปอ่ะแล้วคอสตาเองเนี่ยก็ช่วย FC ปอร์โตเอาไว้เยอะมากๆนะครับดาโลบอกว่าถ้าสมมติว่าดิโอโกคอสตาเนี่ยพัฒนาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปนะครับ โห มันก็จะทำให้ ทุกอย่างมันดีมากๆนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยก็จะรู้สึกมีความสุขกับฟอร์มของคอสตาไปด้วยเพราะว่าดาโลเขาก็เป็นคนชาติเดียวกันก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเขาหวังว่าคอสตาเนี่ยจะโชว์ฟอร์มดีแบบนี้ไปเรื่อยกับปอร์โตแต่ถ้าเกิดว่า คอสตาย้ายทีมเนี่ยนะครับ ดาโลก็บอกว่าเขาคาดหวังแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้ ดิโอโกคอสตากลายเป็นผู้รักษาประตูที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของโลก นี่คือบทสัมภาษณ์ของดาโลนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกชัดนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคอสตาจะไปไหนแต่ว่าเดียโก้คอสตาก็ตกเป็นข่าว อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันนะครับมีการทำสถิติไว้แล้วนะครับว่าคอสตากับรายาเด่นตรงไหนยังไงย้อนไปดูไลฟ์นะครับดูบอลกับแนทไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมาได้นะครับอันนี้ก็เอามา สรุปข่าวให้ฟังกันนะฮะ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะ ยิ้มออกกันนะครับคือการกลับมาซ้อมอีกครั้งของราฟาเอลวาราน นะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันเหมือนกันนะครับว่า ลุ้นวารานกลับมา ลงเล่นนะครับในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สในวันเสาร์นี้นะครับเพราะว่า นี่เป็นสัปดาห์แรกนะครับนับตั้งแต่เดือนกันยายนเลยนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีโปรแกรมเตะกลางสัปดาห์ครับได้ซ้อม1สัปดาห์เต็มๆนะครับตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์มีเวลาในการพักฟื้นร่างกายมากขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เห็น วารานนะครับกลับมาอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าการฟื้นฟูร่างกายเป็นไปตามขั้นตอนเราอาจจะเห็นวารานซ้อมร่วมกับทีมแล้วก็มีโอกาสลงเล่นเจอกับวูฟได้ก็ถือเป็นข่าวดีครับที่ตอนนี้วารานก็กลับมา ซ้อมแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่มีโอกาสลุ้นคืนสนามแล้วนะครับ เรื่องราวของเดแคลน ไรซ์ครับ จริงๆเมื่อคืนในดูบอลกับแนทไลฟ์เนี่ยคุยกันในไลฟ์ไปแล้วแต่ว่ามาสรุปกันอีกครั้งนะครับเบื้องต้นรายงานจาก Sky Sport ซึ่งฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังเพลินๆแล้วกันนะครับ Sky Sport ไม่ใช่สื่อระดับสูงถ้าเป็นเรื่องของการย้ายทีมนะ แต่ว่าเขาก็ว่ากันว่า Declan Rice เนี่ยนะครับถูกเวสต์แฮมตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่120ล้านปอนด์นะครับซึ่งค่อนข้างสูงครับเพราะว่า Rice เนี่ยเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวนะครับรวมกับ ออปชั่นอีก1ปีที่ยังไม่ได้ถูกใช้นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้สัญญาปีเดียวเวสต์แฮมตั้งค่าตัวไรซ์120ล้านปอนด์หรือว่าอีกกรณีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น100ล้านปอนด์บวกนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งยังไงมันก็ดูแพงอยู่ดีนะฮะก็มีทีมที่สนใจนะครับอยู่หลายทีมมีเชลซีเอยนะครับมี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้เขามองว่ามีโอกาสเยอะสุดคืออาร์เซนอลแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในข่ายที่พร้อมจะกระชากตัวไรซ์มาร่วมทีมเหมือนกันปัญหาก็อยู่ที่ราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะแต่ว่า แฟนบอลบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยราคาสูงขนาดนี้อาร์เซนอลก็อาจจะถอยเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันเพราะว่าโอ้โหเคนก็เหลือสัญญาปีเดียวนะครับ100ล้านนะฮะไรซ์สัญญา ปีหนึ่งบวกออปชั่นก็120ล้านโอ้โหนักเตะอังกฤษนะฮะไม่รู้จะแพงไปไหนนะฮะ ทิ้งท้ายครับที่เรื่องราวของข่าวขายทีมซื้อขายทีมนะฮะชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์ นะครับโอเคผมอาจจะยังให้บทสรุปที่ท่านต้องการไม่ได้ว่าเฮ้ยสรุปใครได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าก็มีข้อมูลมาครับจากอดัมคราฟตันนะครับนี่เป็นผู้สื่อข่าวระดับ tier 2จาก The Athletic นะครับซึ่ง ผมว่า นี่เป็นความตั้งใจที่ดีของชีคยาซิมนะครับ ทางอดัมคราฟตันเนี่ย เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ความตั้งใจแล้วก็แผนงานของชีคยาซิมบินอามัดอัลธานี นะครับเรื่องจริงก็รวมถึงเซอร์จิมด้วยนะครับแต่ว่าชีคยาซิมเองเขาตั้งใจมากๆที่จะมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีขึ้นโดยที่ ไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะติด top 4 ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะครับการตั้งมูลค่าของทีมแผนงานของทีมนะครับหรือว่าความตั้งใจที่จะมายกระดับทีมนะครับมา เขาเรียกว่าไงอ่ะปฏิวัติเลยอ่ะทำให้ทีมมันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในทีม ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่ายูไนเต็ดจะได้ไป UCL ฤดูกาลหน้าหรือเปล่าแต่ไม่ได้ส่งผลต่อความตั้งใจ ของชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีครับ เขาต้องการที่จะมาเปลี่ยนสโมสรจริงๆทีมอาจจะขาดรายได้ถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไม่เป็นไรครับเขาก็จะนำความตั้งใจของเขานำเงินทุนของเขามาพัฒนาสโมสรครับโอเคมันอาจจะส่งผลบ้างต่อเรื่องของงบเสริมทีมเพราะว่าการไม่ได้ไป UCL มันก็เสียรายได้พอสมควรใช่ไหมครับแต่ว่านั่นแหละครับ ความตั้งใจของชิคยาซิมบินฮามัดอัลธานี ก็คือ ไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานะไหนตอนที่เขา เข้ามาทำงานครับ แต่ว่าความตั้งใจแผนงานของเขาที่จะเปลี่ยนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหมือนเดิมนะครับซึ่งยังคงต้องรอนะครับการ ตัดสินใจของเกลเซอร์อีกครั้งหนึ่ง นะตอนนี้ยืนยันนะครับว่าใครที่เป็นแฟนสายกาตาร์ยังไม่หมดหวังเพราะว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะเลือกกาตาร์ก็ได้ เหตุผลที่อาจจะเลือกกาตาร์สายป่านครับเพราะว่าสายป่านของชีคยาซิมนั้น ยาวกว่าเซอร์จิมเรดคลิฟครับสุดท้ายถ้าฝ้าของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะครับ เขามองถึง สายป่านหรือว่าจำนวนเงินทั้งหมด ที่ ฝ้ากาตาร์มีครับเขาก็อาจจะเลือกกาตาร์ก็ได้ เป็นแบบนั้นไปนะครับ อ่ะ ยาวหน่อยครับต้องบอกแฟนเพจแฟนช่องนะฮะ หลายท่านอาจจะแซวว่าเอ้ยคลิปนี้ไม่น่าชื่อ5ทีปีศาจแดงเลยเพราะว่าปาไป15นาทีนะครับผมย้ำแฟนเพจแฟนช่องอีกครั้งว่าคลิปนี้เรามากันแบบฉุกเฉินมากันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการตัดต่ออะไรนะครับแอดปอ ป่วยนะครับ ติดโควิดนะครับแล้วก็ไม่สามารถมาตัดคลิปได้นะครับยังไงก็ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวในลักษณะแบบนี้ซึ่งผมต้องเล่าว่าในช่องดูบอลกับแนนเราไม่เคยอัปเดตข่าวตอนเช้าแล้วก็ทำแบบนี้มา สักพักแล้วครับคือไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้ตัดต่อ แบบสมบูรณ์แบบเหมือนที่แอดปอทำนะครับแต่ว่าข่าวต่างๆที่นำมาฝากในรอบวันก็มาอัปเดตกันเหมือนเดิมยังไงชอบไม่ชอบประการใดนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับข่าวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนไปยังไง <laughs> กับการนำเสนอแบบนี้นะครับก็ ส่งความเห็นเข้ามาได้ขออภัยถ้าไม่ถูกใจหลายๆท่าน อย่างจริงใจครับเพราะว่าเราก็ต้องทำงานตามข้อจำกัดที่มีอยู่นะครับนะสุดท้ายฝากขอบคุณด้วยนะครับกับ2ผู้สนับสนุนของ 5 ทีปีศาจแดงนะครับอย่าง Suzuki นะครับแล้วก็ร้าน SEA Bangkok ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสวัสดีครับ